3 Oct 2023 กีฬาเอเชียนเกมก็ดำเนิน การแข่งขัน มาเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยว ขณะนี้เวลา4โมงแลง4โมงครึ่งแล้วแหละ มาสรุปเหรียญรางวัล กันนิดนึงนะครับว่าไผ ได้ที่เท่าใด ได้จักเหรียญทอง ก็ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมประเทศจีน ได้154เหรียญทองอุ้ยได้บักหลายหนึ่ง เจแปนญี่ปุ่น อยู่ลำดับที่2 33เหรียญทอง ตามมาติดๆก็เกาหลีใต้ คู่คีสูสี31เหรียญทอง อินเดียกับอุซเบกิสถานเนี่ยได้ประเทศละ13เหรียญทอง ตามด้วยไทเป และตามด้วยประเทศไทยอยู่ลำดับที่7นะครับได้มา10เหรียญทอง8เหรียญเงิน17เหรียญทองแดง รวมละ35เหรียญ <coughs> ก็เกาหลีเหนืออยู่ลำดับที่8นะครับ ก็มาดู คือในตารางเนี่ยผมเอามา เฉพาะประเทศที่ได้เหรียญทองนะครับ มีจริงๆมีอีกหลายประเทศแหละแต่ไม่ได้เหรียญทองก็หยิบยกมาเท่านี้ มันเปลืองหน้ากระดาษ ก็ เดี๋ยว สักนิดนึงก็คือ มาดูในอาเซียนในย่านอาเซียนประเทศไทยก็ยังนำอยู่เนาะ10เหรียญทอง ตามด้วยอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียตามมาติดๆนั่นแหละ ก็ห่างๆไว้ล่ะ แล้วก็เวียดนามฟิลิปปินส์อยู่ลำดับท้ายๆของผู้ที่ได้เหรียญทอง อ่ะครับผมเพื่อมีการเยินเยอะก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ